วันไอซ์เพียวมาจากเพียวมัชช่าโทใส่โทไสเมื่อไห่วันสตาร์บัคเห็นใบหยกแล้สั่งก็ต้องเป็นภาษาน้ภาษานี้สวัสดีครับายดีครอาเมริกาโน่เย็นครับแก้วใหญ่ครับ้บบวใหญ่ครับ เขดีเอสมชอบไป ซื้อกาแฟกันนะวันนี้ตื่นเช้าเช้าสดใสครับเดี๋ยวเราไปหากาแฟกินพอดีเมื่อเช้าเนี่ยไปส่งคุณภรรยามาครับก็เลยตื่นเช้าวันนี้แถมขัดนีี้บไปมันจะสตาร์ติดยากเลยตีนปะ แล้วก็รีบไปไม่พยายามจะไม่เบิ้นเครื่องนะนี่เป็นเจ็ดมงครึ่งที่คนที่รู้จักในหมู่บ้านเนี้ยอาจจะงงอ่ะมีกู้ไม่ตื่นเช้าได้ไงวะธรรมดารถมันไม่เคยดังแบบนี้ <c oughs> ไม่เคยดังเวลานี้เออ จริงมันคือลิตรแหละแต่ว่ามันไม่ตรงอ่ะตอนนี้วิ่งมามานโลหนึ่งแล้วเจ็ดสิบสี่อุณหภูมิเจ็ดสิบสี่ะอีกจะจดหน่อยสีได้ไม่ดังเปิดแอร์ดีกว่าโอเคล้อัะเบิดแอร์ได้อ่ะท <c oughs> ่านผู้ชมไได้เห็นวิธีการขับรถของไอ้อ้วน <c oughs> ใส่วิสตโอนเ R S มาเี่ยสุดยอดเลยเดี๋ยวซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวขึ้นทางด่วนวิ่งกันยาวๆรอบหนึงอยู่กันยาวๆเดี๋ยวจะจับไมให้ดูตอนนี้มัน25กิโลเมตรจับไมมาละ25กิโลเมตรแลมันเต็มถังนะครับผมเนี่ยก็ใช้รถมาหลายรุ่นนะครับถามว่าชอบ e ีโไหมเหรอคำถามตรงๆถ้าตอบกันแบบตรงๆเอแบบ เพื่อนสู่เพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อินเลิฟขนาดนั้นครับสิ่งหนึ่งอะที่มันฝังใจที่เราเราประจำก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับสมัยนะตอนผมเด็กไม่มีสตางค์ก็คือเพื่อนชื่อเคเขาเขาเขา,เขามีโวห้ามันก็เลยฝังใจว่าเราเราก็อยากมีอ e ีโวเหมือนเพื่อนเขาคือคุณซื้อรถหนึ่งคันคุณไม่ต้องเปลี่ยนบาะคุณไม่ต้องเปลี่ยนเบรคคุณมีเบรคแบมโบคุณมีบาอเรคารโลใช่ไหมคุณมี o, มณมงมอะไรโมโมโจากโรงงาน อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ขับเดิมๆได้อะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นถือแล้วกาแฟละเขากินสตาร์บัคเลยวะทำไมวะสตาร์บัคเห็นไปหยกแล้วสั่งก็ต้องเป็นภาษาโน้ภาษาที่คุณลองสั่งภาษาไทยที่สตาร์บัคเขาจะเขาจะรู้ได้ยินเสียงคุณไหมสวัสดีครับอ่าอเมริกาโน่เย็นครับไหนไหนครับแก้วใหญ่ครับ ครับเอาอย่างเดียวครับขอบคุณครับเขาไม่ฟังรู้เรื่องไม่เห็นจะต้องพียวมัชะพียวมัชะ one อพียวมัชะเพียวมัชโตไซโชไซอย่าโตไซ เคยดับแล้วครั้งหนึ่งแล้วแมงตาไม่ติดแน,แ,นแล้เสีมันต่นจริงอ่ะกลับมาเข้าเรื่องเข้าเลาก็เลา่ากันไปคุยกันไปอาจ,จะไม่มีสารานะครับคลน,นี้อจะเห็นหนะ้าผมอย่างเดียวอย่างที่บอกไปอีโวที่ชอบเพราะอะไรนะครับแล้วก็สีนึงอะ่ะในอีโวที่ผมชอบอการาถนนของมันแล้วยิ่เป็นรถที่สมบูรนอ,อย่างเช่นรถของ นอกจากเสียงคลางของทอยเสียคุณไม่เคยขับรถ e ีโวมาก่อนแล้วคุณมีมันครั้งแรกก็ได้คุณทํารถจนสมบูรณ์นะมันจะเป็นรถที่คุณแบบเคยอยากขับมันนะดีทุกอย่างที่เล่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่น่ารักกับเราเลยเนี่ยก็คือมันแดกมันเนี่ยพูดไปก็ไม่มีนใครเชื่อแต่มันแดกจริงครับถ้าคุณใช้งานทุกวันแบบไปทํางานนะรถเดิมๆก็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 กินครับ รถเดิมๆก็กินรถโมก็กินแต่รถโมในนิยามของผมคือมันกินแต่มันแรงมันจะโอเคไงเฉลี่ยทั้ง E ี o 8และอ v o 5คันนี้ก็ถังนึ่งมัน45หารือ50ลิตรนี่แหละมันได้ประมาณ200เอามันรถปกติขับนะมีแอร์สมาร์ทด็อกหน่อยก็200โลครับก็นี่คือรถที่อยู่ในปัจจุบันท่านผู้ชมองลังเสียงนะครับไม่มีอะไรเลยก็จะมีคำถามอีกว่าผมเคยขับรถอะไรมาบ้างอูเยอะนะถามว่าเฮ้ยชอบ รถรุ่นไหนที่สุดตั้งแต่เคยมีมาถ้าวันนี้ตอบอ่ะถ้าวันนี้ตอบก็คงเป็น e ี o ครับแต่ถ้าถ้าไม่มีอี o ก็จะตอบว่า s u p ปอร์เจ็ดศูนย์เพราะว่ามันเป็นรถที่อึดดีครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมจะดูว่าทําไมก็ใส่สี่จุดนะครับคือเบาะมันเป็นเบาะ s อก SPGN แล้วใส่เองครับมันไม่มีบูทตัวต่อแล้วก็น็อตตัวยาวที่ใส่หูล็อกเบลอะ แล้วก็เคยลองแล้เคยลองซื้อให้ตัวต่อมาแล้วมันติดคอนโซลกลางมันติดคอนโซลกลางก็เลยต้องหาเบลสีจุดมาใส่ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นทยาง่วนลองขับเ,เส้นไปสลาบุรีลองดูเส้นที่แจมโบโต๊จีนเอชซีมันชอบไปอ่ะนั่นแหละแค่นั้นแหละ,หละผมติดั้ท่า้ผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของยางปริพันยางพิสโตน RE71RS ว่า มันเป็นยังไงซึ่งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ขับระยะไกลนะครับตั้งแต่สายยางนี้มาเนี่ยขับอยู่แค่แบบบ้านเมืองทองบ้านร้านกาแฟสตาร์บัคอเมซอนแล้วก็กลับแค่นั้นเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ขับไปไหนไกลเลยไม่ได้ขับไปไหนไกลเลยครั้นี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ขับกนไกล ก็บอกให้เต right? pues ิมลมยางแข็งๆอไว้3า0 0รอบเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ96กิโลเมตรต่อชั่วโมงร้อยนะเกียร์ห้าด้วยนะหมดแล้วนะมันถึงแดงน้ำมันเลยครับยางเวลามันต่อรอยมันต่อรอยต่อถนนดีกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้หดีดีแต่รู้ว่าแต่รู้ว่าตอนรู้ว่าเติมลมแข็งไปอ่า อุ้ยก็ก็ต้องลองใช้กันูแต่ลอยตอถนนทำได้ดีมากอะก็เป็นยาง performance ที่ที่ถือว่าดีเลยครับดีเลยดีเลยลองถนองนุ่มเปรย์เปรเกันหลับอะคำถามคือผมอยากใช้ครับพี่มีขายหรือยังตอบไม่ได้ครับกคิดว่าเร็วเร็วนี ไม่ได้แต่ก็ยังมีตัวอื่นอย่างเช่นน่าสนใจอย่าง i อ e 005ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตอัในใกล้นี้รวมถึงตัว p o t e n t i a ร์เรที่เป็นตัวที่ใส่อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์ก็ก็มีใส่แต่มันสตาร์ทอัพที่น่าจะ18บ9ปดรเนะครับโอเคเลยเดี๋ยวสน,นุกกันสักเกียร์ดิเกียร์ลง4ครับไป ผมยังแข่งไปผมว่าสักสามสิบสามสิบสี่สามสิบสามอะกำลังสวยนะครับแต่อยู่ในสนามต้องสามสิบแหละสามสิบยี่แปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ถึงจะได้ยินเสียงปวดของแอรเฟลวบนถนนมันเป๊ะๆป๊ะตลอดเลยเดีนน๋ยวเราทิ้งโคง Come back! เรื่องของจอนะครับจอคันนี้มันมากับรถอยู่แล้วมันเคยตั้งอยู่บนคอของอะไรรู้สึกว่าเวลาแบบจะมองเกน้ํามันที่มันอยู่ในในในสปีโตของเดิมของมันอ่ะมันดูยากมันต้องมันต้องอย่างเงี้ยก็เลยมันรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะมีไม้สองพันไปทำอะไรวะต้องยอมรับว่าตอนแรกก็เทแหละถึงมันยิงเยอะยิงเท่ใช่ไหมเอาแบบใช้งานดีกว่าก็เลยตัดสินใจเอาจอเดิมออกครับแล้วก็เอาจอเกมเนี่ยฝังเข้าไปโดยให้ทางประจัน จอาจารย์โจคืออาจารย์โจโจเอมโจจอเอ็มทําทำ 3D ตัวโคเวอร์มาแล้วก็เอาจอตัวนี้ย้ายเข้ามาอยู่ด้านในก็เป็นเช้าวันเสาร์วันหยุดที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับก็เข้าใจทุกท่านแล้วนะครับก็ยาจะฝากบอกทุกท่านว่าขับรถตัวเองให้สนุกนะครับเคารกติกาเคารพ กฎหมายแต่บ้างก็มีสนุกบ้างนะขับรถซิีกันเนาะคนเราอ่ะเอาความจริงวันที่ตั้งดีกว่านะครับก็สนุกกันนิดเดียดหน่อยเขาขับของเขวก็เนี่ยขับอยู่เก้าสิบเก้าสิบหกร้อยเดี๋ยวก็ไม่ได้สร้างภาพด้วยจริงๆก็เป็นคนขับรถประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ปลอดท้ายระบบเบรกต้องดีระบบยางต้องดีนะครับฝากที่ใช้ตรงนี้ นะครับเพื่อความปลอดภัยกันวด้วยนะครับและสุดท้ายกิจการเปลีย่ยนยางคังต่อไปก็ฝากเป็นยัยางวิสโตนเอาไว้ยังออมอมกออมใจของท่านด้วยนะครับก็สามารถเปนนลี่ยนได้ที่ร้านยางชั้นนำทั่วประเทศรวมถึงท็อกพีททุกสาขาทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับขอให้มีความสุขคลิปนี้อาจจะไม่ได้สาระอะไรก็อยากจะกินกาแฟแล้วก็คิดว่าเพอกล้องด้วยแอคชั่นภาพก็เลยมาถ่ายให้ผู้ชมรับชมวันจันทร์วันไม่หยุด แต่กูก็ไม่หยุดทํารถเหมือนกันนี่มาหาลูกพี่กูนี่ยที่ปูนเนี่ยทัดกาลาดคุณรู้ป่ะผมเปลี่ยนเพราะอะไรคุณปูนเพราะอะไรเพราะคุณอภิรักษ์เขาทักผมมาเพราเวทกาศคุณทำไมมันดูโบราณจังวะแกหมดละสี่อันโดยช่างปูนเรานี่ของใหม่เราเบิกมาจากพิลิมพิลิ้มไปสั่งกันได้แล้วไปตามกันได้เก็มีทุกอย่างจริงนะอะไรอีโวนะผมหาอะไรไม่ได้ก็สั่งไปเขาเลยอะไรใหม่ จริงๆเอเวัยเทอการ์ดญี่ปุ่นนะมันไม่ใช่สีชาแดงนะมันไม่มีในสารระบบนะบอกก่อนนะเน,นี่พาร์ตเนี่ยพาร์มันเลยตามกันได้อเดี๋ยวดูนะของใหม่เป็นไงเมื่อก่อนนี่คือเข้มไม่มีใครซื้อต้องซื้อออกแดงๆดำๆแบบนี้แล้วมันไม่ใช่ดําแบบที่ท่านซื้อในช้อปปี้ทิกต็อกนะครับไม่ได้ว่าของเก๊น,นะหรือของของเรนแบบนะหรือของที่เขาทาขึ้นมานะ <ๆ S 1> คือไอพวกนั้นมันก็จะเป็นพลาสติกบางๆสีดําถูกไหมพน <ๆ S 1> ให้ดูกลางแดดเลยนี่ สีนี้นี่นี่คือเดิมมันนะอ่านี่มาแล้วมาแ,แล้วแกะแล้วแกะแล้วแกะแล้วฟืบเพิ่งเขาไม่จดหมายเลยให้วาดปูนอุปกรณ์ที่คุณต้องใช้เน่เดูมีผ้ามีทินเนอร์ป่ะสติกคิลเลอร์แล้วก็ได้ทั้งหมดในชุดจะมีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีคลิปให้นี่คือเวลามึงเบิกหมายญี่ปุ่นมันต้องสีนี้นะไม่ใช่ข้างล่างนะไอเจ้าปูนคนละสีเลยของแท้ต้องอย่างงี้เข้มดิเข้มปี่เลย กูต้องใส่แบบนี้แล้วจากคุณแปดเสรก็ต้องใส่เป่าด้วยเว้ยแล้วกิ๊บใส่เข้าไปอันนี้มุมไงให้แบบเงี้ยงมาก่อนไงติดบนก่อนนี่มีกิ๊บให้ไม่เหมือนเห็นป่ะฟอร์มเขาทำโอเคเลยนะในมือซ้ายแท้อันนี้มือขวาไม่เหมือนตัวโค้งเห็นป่ะแต่เดี๋ยวต้องลองอเช็คกาวก่อนทำความสะอาดไอ้ตรงพื้นผิวประตูก่อนใช่ไหมอลอกมาก็จะเป็นอย่างนี้ใช้เอ็นลอกนะก็มีสีหลุดๆมาหน่อยเดี๋ยวดูตอนแปดเสร็จเป็นไง อฮ้ชิ้นแม่งดูใหม่ขึ้นเลยว่ะจานเออมดูใหม่เลยนะนะแล้วกูไปใส่สีม่วงชาม่วงอะไรมาตั้งนานใส่เพื่ออะไรวะดูดิคนลนเรื่องขอปิมนะขอปิมนะเดีเห็นรอยแผลจานเขละเอียดเลยทัดกะลาเฮ้ยเพิ่งเห็นของแท้ไม่ยางว่ะจานตันนั้นมีปะล่ะไม่มีโอ้หพอดีเลยเฮ้ย ของแท้ต้องมียางว่ะชัวนนะไอ้ปูนไม่ใช่เดี๋ยวคนเดี๋ยวคอมเมนต์เขามาแล้วบอกพี่ครับก็บอกกันด้วยนะจะได้ว่าบอกออกแค่ใช่ไม่ออกไม่ออกทำไมมันมีไว้กับกับการเสียงเปล่าเออว่าลมมันไม่เข้าตรงนี้แล้วมันก็จะไม่เพริ่งไงจะไม่วิ่งเออไอสัตว์เดี๋ยวมึงเชื่อกูป่ะขายดีอีกมีเยอะเปล่าอ่าซื้อที่ทัดกระดาษนะครับเดี๋ยวกูเหมาที่ไปลิ้มหมดเที่ยว นีที่มันบอกว่าให้เราพับแบบนี้พับอย่างนี้ก่อนเพื่อเวลาเราดึงก็จะดึงง่ายใช่ไหมแปะได้แต่ผมมันไม่ชอบตรงนี้ถ้าเราพับไปตรงตรงเนี้ยมันก็จะดึงยากไม่ง่ายหลักการง่ายนะว่เราพับอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะโผล่ออกมาให้เราดึงง่ายเรากดแง่แบบนี้เราก็ตัดจะบอกท่านผู้ชมว่าการใช้อะไรพวกนี้นะแปะอะไรพวกนี้ไว้ทีกับไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมนะคุณต้องซื้อกาวสองหน้าดีๆแปะนะเพราะถ้าคุณซื้อกาวสองหน้าที่ไม่ได้คุณภาพอ่ะเวลาคุณเอาเอ็นลอกอ่ะ มันจะเป็นคืนแบบกาวละลายอ่ะแล้วนั่นนะคุณจะไม่สนุกกับมันเลยถูกปะ่ะพี่โกนเดี๋ยวเราใส่เวทอากาเศเสร็จเราจะมาซ่อมนี่นครับซ่อมไฟนี่มันไม่อยู่ดีมก็ไม่ติด,ด๋ยวให้ปูนด,ดูให้หน่อยใส่ไฟตรงนี้แล้วนี่ทำไมมันละลายอย่างเงี้ย,ยก็ไม่มีอะไรถึงบ้านแล้วก็วันนี้เป็นวันว่างอีกหนึ่งวันนะครับใส่ละเวทากาศสวยงามนี่สวยงามเลยตัวปั๊มนูน แต่ผมว่าปั๊มนูนงานงานสมัยแรกสวยกว่าดูรอบคนมียางตรงนี้นะามาซื้ขึ้นมาสวยเลยเข้าลูกเข้ารอยดูดีกว่าเก่าเยอะเลยแล้วก็ไม่เห็นอันเก่าละนะครับติดละนะครับแล้วก็กดไฟต่ําลงเพราะว่าเดี๋ยวมันไปแยงตาคนอื่นเคยโดนด่านนะพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตักเตือนไม่ได้จับนะครับเขาตักเตือนว่าส่วนควบรถไม่ครบ พี่ตำรวจดูอยู่จะจับผมนะเ,เตือนต่อไปก็ได้ว่าเออมันต้องเป็นไฟเดิมนะอะไรอย่าเงี้ยนะครับแต่ก็เนี่ยสายลับก็จบหนึ่งวันสำหรับการไปไปโมรถไปโมรถไปโมรถฟับนี่สวยงามอา้าประมาณนี้นะครับ